คันที่หนึ่งคันที่หนึ่งพร้อมครับ คันที่สองก็รอตรงนี้แหละ
โอเคคันสามก็รอเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ได้ตัว ตัวอยู่ไหน
หน้านั่งได้สี่คน
แม่นบอก กินแต่กาแฟหอนเหรอผมเลย
อุบลก็มีหินนะมาดูหินอะไรไกลแท้
หินอุบลเยอะแยะ
ดวงอาทิตย์ก็ขึ้นก่อนใครด้วยจะมาดูอะไรดวงอาทิตย์ที่นี่
มาให้หมดนั่นแหละ
ความเขาขึ้นก้อนรถ
ดีบ้านเราติดแต่เขตชายแดนดูแลควบคุมยาก เราก็มีสวยๆนะ
โอ้ยเย็นดีนะ
ขึ้นภู
โอ้ย หมดมือเลย เอาสู้ไป
เรียบร้อยแล้วแหละ ไหนสิลงข้างแน่ไหนสิ
ไม่ถึงแล้วเขามีขั้นรถบริการเสีย
มันจะมีอะไรเขา
อาจจะก็มีบ้านคนอยู่นี่วัด
นี่ของทางอี
โอ้ยนี่แหละนี่แหละ
นี่มันกินข้าวจะซื้อหรอ
ของป้าวันนี้
อีก3 ปี 4 ปีมาสิเปลี่ยนแปลงเด้อแถวนี้เด้อ สิบ่เห็นแบบนี้
ไว้ ไว้
พอได้มาก่อนเลย
พอแล้วครับ
กันเขาดังถือว่าอีก2 ปีถึงไม่เด้
2 ปีจะกันนั่งถาเขากัน
พอแม่นอีก2 ปีมีไอ้นั่นขึ้นไงเกิด กระเช่าขึ้น
โอ้ยบ่มีไงเนาะ
เอ้า
โอ้ยยากชาวเมืองไทยนี่
เขาเสียรายได้ทำไม
พวกอนุรักษ์ไม่ได้เรา แต่ว่าจริงๆนี่กระเช่ากับมีรายได้ของท้องถิ่นเนี่ยกระเช่าก็เป็นทางเลือกหนึ่งเลย
ไม่เห็นเลย
เออ
เห็น
กระเช่า
เที่ยวละ40 50
เขาคิดว่าเอาคนขึ้นไปเที่ยวละ20 บาทเอากระเช่าเที่ยวละ50สิมันมูลค่าเพิ่มเท่าไหร่
โอ้ยทางวิบากอีหลีตัวนี้ สุดยอดเลย
เป็นก้อนใหญ่แล้ว
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
สุดยอดสุดยอด
หน้าฝนในมากบ่ได้นี่ เอ้ยสมควรเลยแหละ สมควรแล้ว
ผู้ใดสั่งมาพอ
เออ
เอาคนพบพ่ออะไรๆกัน
หาเก็บเห็ดนั่นแหละ
ถัดมาใหม่ๆเลย
หลังไหลมา
ยิงก่อนผมไง
ถ้ำใหญ่ถ้ำใหญ่
เห็นหรือยัง นี่วะนี่วะ
นี่แหละ
โอ้นี่ สามวาฬอยู่แถวนี้เอง
คนพบอยู่ มันต้องขี่ฮอสำรวจ
โอ้
ว่าเขานั่น
โอ้จะมีเห็นแต่พี่ต้อง ไปไวเลย
ไม่ ขี่
นี่เดินป่าแล้วอย่างเดียว
ขี่ฮอดูเบื้องต้นก่อนปุ๊บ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 
โอ้เป็นหินก้อนใหญ่ๆต้นไม้บัง
โอ้ ป่าไผ่เด้อระวังเด้อ เออนั่นว่าแล้ว
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหสุดยอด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  โอ้นี่ไงปลาวาฬอยู่นี่เอง
วาฬ
วาฬหินวาฬ แล้วเอามาตั้งไว้นี่หินวาฬนี่นะ มันมาจากทางไหน
มีคนผิด
เป็นทะเลวะ
ใช่แล้วปลาวาฬตัวใหญ่
ปลาวาฬตัวใหญ่ เออ
ตายแล้ว
มันก็เลยแข็งกลายเป็นหิน
อ๋อรถสวนรถสวน
เออ
คือลงเร็ว
ลงมาหลับดิ
ลงมาหลับไง
มันไม่พอเลย ครับไม่เป็น มันหยุดยาวเลย แล้ววันธรรมดาก็บอกว่าโอ้กว่าจะขึ้นคันหนึ่ง
ว่า
รอแล้วรออีก
รอแล้วรออีกรอแล้วรออีกดิ
รถมาเต็ม
ถ้ำนาคาปลาวาฬนี่แหละ มันจะดึงดูดผู้คนให้หลั่งไหลมา สุรินทร์เฮาสิไปสร้างหยังหรือวิสลาน
ก็งานช้างนี่ผมก็ไหลไปอยู่ ไม่ต้องสร้าง
มันปีละครั้ง
เอาดินั่นเด้พีระมิด
ฮะ
ศูนย์โคตรนั่นเด้
ศูนย์โคตรวะ
แต่มันเป็นปีละครั้งเนอะอันนี้มันได้ทุกอาทิตย์เลย ได้ทุกวันเลย
เออ
พีระมิดศูนย์โคตรโอ้รถไหลขึ้นมาเลยจราจรติดขัดเลยพี่น้องเลย บางที่ระบาดเลย มึงเจ้าลบกันยังไงมึงเจ้าก็ลบกันเองเด้อ
นั่นแหละ ทั้งขึ้นทั้งลงเลยทีนี้นั่นแหละเห็นไหม
เนี่ยยิ่งสายยิ่งจะ แน่นเลยนี่ การจราจร แล่นประเภทรถแล่นผิว
ทักทายหน่อยทักทายหน่อย
ผมผิวเวิ้นๆนะ
ทักทายหน่อยทักทายหน่อยเราจะไปไหนเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้หินสามวาฬครับ มาชมพระอาทิตย์ขึ้น ชมทะเลหมอก ที่หินสามวาฬ โอ้ใครยังไม่มาเชิญนะครับ เชิญเชิญเชิญ
ทักทายหน่อย
อากาศเย็นมากครับ หนาว
อ้าวมืดๆหน่อยหัวหน้าเป็ด
ฮัลโหลครับสวัสดีครับโอ้วันนี้มากันตั้งแต่ตี 5จากที่พักนะครับ ขุดล่างมาเลยครับ เพื่อมาชมพระอาทิตย์ขึ้นที่หินสามวาฬนะครับเอาไปเดี๋ยวจะพี่จะพาไปชมนะครับ
เอาหัวหน้าดอนนะสักหน่อยสักทายหน่อยมืดๆพี่บอก
โอ้ ย วิบากมากเลยนะเนี่ย วิบากมาก ห้ามขับรถขึ้นเองนะ
เออ
อันนี้ต้องอาศัยรถเจ้าหน้าที่
มาไม่ถึงไง
ต้องโฟร์วิวเท่านั้น
เออ
โอ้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 
ครับเรามาถึงแล้วนะครับ นี่คือ
ไปแล้ว
ภูวานนะฮะเรามาดูภูวาน
นู่นทางเข้าฝั่งนู่นน่ะ บรรยากาศสุดยอดมากเลย
อากาศก็เย็นๆหน่อยนะฮะกี่องศาเนาะตอนนี้
ขอบคุณครับผม ปอนเดินหน้านำหน้าแล้ว โอ้สวยอยู่เด้อ
เราจะไปชมวิวยามเช้านะครับ อากาศก็เย็นๆหนาวๆ
เหมือนเขาเปิดเบาๆตอนแรกแบบไม่มีลมออกมาเลยนะบอกให้ใจออก
จุดชมวิวนะฮะ หน้าผาสูงชันอันตรายนะครับ โอ้โห
โอ้ยอย่าไปไกลเลยเด้อ
โดดลงมาแล้ว
บ่มี
มีเหล็กกันเลย
บ่มีเหล็กกันเลย พระอาทิตย์ขึ้นยัง
อันนี้ก็เหมือนวาฬเหมือนกัน เป็นภูเขาเนาะ
เอาขนาดดอนเอาให้จะ เช็ดหนึ่ง
เสียงเหรอพี่ไปไหม ไม่เอาสองไม่เห็นหน้าเลย
เอาวิวก็ได้
เอาแล้วคณะเรา
เขาขึ้นสามวาฬเลยมั้ง
เอาหน้าเล็กหน้าใหญ่
แสงแรกของ หินสามวาฬนะครับตอนนี้ บรรยากาศขอบฟ้าสีทอง
เรามาชมความสวยงามบน เขาหินสามวาฬนะฮะจังหวัดบึงกาฬครับตอนนี้ อากาศยามเช้าประมาณ6 โมงเช้าครับ ก็จะเห็นหน้าผาสูงชัน แล้วก็บรรยากาศเย็นสบาย เห็นทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับนี่ อาจจะไม่มี หมอกลงจัดแต่ว่า เราจะเห็นความสวยงามของธรรมชาติ ท้องฟ้าพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นครับตอนนี้ เอาละครับเราจะพาทุกท่าน เดินขึ้นไปยังลานหินวาฬนะครับ เนี่ยทางเข้าไปก็จะเป็นหินแบบนี้ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 10 กว่าองศาได้นะอากาศบน ภูลังกานะฮะ
ภูสิงห์
ภูสิงห์ นักท่องเที่ยวก็เยอะนะครับวันนี้เช้านี้ เอาละครับนี่คือเส้นทางไปยังวานแม่ โอ้ยังมืดอยู่เลย โอเค ตอนนี้เรามาถึงวานแม่แล้วนะครับ โอ้โหโอ้โห มาชมความสวยงาม ของธรรมชาติ หินธรรมชาติที่จังหวัดบึงกาฬ นักท่องเที่ยวก็จะมากันเยอะหน่อย ในช่วงยามเช้าๆ โอ้นี่ไงวานลูก <laughs> นะฮะ ถ้าภาพอย่างนี้เราก็จะเห็นไม่ค่อยชัดต้องดูจากภาพโดรนมุมสูง โอ้ บรรยากาศเย็นสบายสวยงามมากครับ สภาพอากาศยามเช้า ที่ จังหวัดบึงกาฬนะที่นี่คือหินสามวาฬครับ เอาละครับนี่คือ บรรยากาศยามเช้านะครับที่หน้าผานะฮะ บนหินสามวาฬนะครับ แล้วก็หินที่เรามานั่งชมอยู่นี่คือ หินแม่นะฮะนี่คือหินแม่ ก็จะมองเห็นทิวทัศน์ที่สวยงาม ด้านล่างนะครับ เช้านี้มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวกันเยอะเลยครับ โน่นนะฮะที่เห็นอยู่นั้นเป็น หินพ่อนะฮะ หินวาฬพ่อ ภาพอาจจะเบลอนิดนึง โอเคนะฮะ ก็จะซูมโฟกัสให้ชัดหน่อย
พี่ทำไมมีทางวันลูก วันลูกก็มีทางไปนะแต่มันน้อย ยิ้มที่ไหนยิ้มเรียบ นี่อะไรนี่ นี่มีวันอีก
หลับตาก็ไม่ลงเลย ไม่ปล่อย นั่งตรงนี้ตั้งตรงนี้ปล่อยนี่